ค่ะมาที่จังหวัดขอนแก่นกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับอำเภอพลค่ะได้เตรียมจัดโซนนิ่งนะคะถนนสายหม่ำค่ะเป็นเขตเล่นน้ำนะคะซึ่งก็จะมีทั้งการปลอดอาวุธนะคะปลอดแอลกอฮอล์ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ค่ะเพื่อที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจภายในอำเภอพลค่ะ
ครับ
นายสิริวัฒน์พินิจพานิชนายอำเภอพลค่ะได้เปิดเผยว่าในช่วงวันที่ 14 ถึง 15 เมษายน 2562 ที่จะถึงนี้นะคะซึ่งก็เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะอำเภอพลก็จะมีการจัดโซนนิ่งเพื่อให้ประชาชนชาวอำเภอพลและอำเภอข้างเคียงได้เล่นน้ำอย่างสนุกปลอดภัยนะคะภายใต้ชื่อถนนสายหม่ำบริเวณถนนหน้าเทศบาลอำเภอพลค่ะระหว่างเวลา 17 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกานะคะซึ่งจะเป็นโซนนิ่งเล่นน้ำสงกรานต์ค่ะที่ปลอดอาวุธปลอดแอลกอฮอล์โดยภายในงานจะมีคอนเสิร์ตนะคะจากวงดนตรีนะคะชั้นนำมาแสดงให้ชมฟรีทั้ง 2 วันค่ะแล้วก็มีการแจกของในงานอีกมากมายด้วยค่ะ
ครับนายศิริวัฒน์พินิจพานิชนายอำเภอพลยังได้กล่าวอีกว่าอำเภอพลมีผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อคือหม่ำครับซึ่งเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายดังนั้นเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจภายในอำเภอพลภาครัฐภาคเอกชนจึงได้ร่วมกันจัดงานสงกรานต์ถนนสายหม่ำซึ่งสอดคล้องกับผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงของอำเภอพลเพื่อให้ประชาชนได้เล่นน้ำอย่างสุภาพปลอดภัยนะครับในพื้นที่ถนนหนึ่งสายนี้นะครับตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยที่ให้ประชาชนได้ออกมาเล่นน้ำอย่างมีความสุขปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์ครับ
ค่ะก็ไปเล่นน้ำที่อำเภอพลนะคะแล้วก็สามารถที่จะซื้อของฝากกลับไปได้ด้วยนะคะเป็นหม่ำไปฝาก
ครับ
คนในครอบครัวนะคะให้รับประทานกันได้ด้วยค่ะ
เป็นสินค้าขึ้นชื่อของอำเภอพลครับ
ค่ะแถมยัง
นักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนกันได้ก็คือหม่ำนะครับและปีนี้ก็มีการรณรงค์แล้วก็งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการท่องเที่ยวสงกรานต์ด้วย
ค่ะ ค่ะ